นี่เลยจ้าปลาหลดหีบ ถึงฤดูกาลปลาหลดแล้วนะจ้าหีบละสิบห้าบาทเหมือนเดิม ไม้ละสิบห้าบาทเหมือนเดิม นี่เจ้าของร้านเสียเต่าเหมือนเดิม อันนี้มีทุกวันไหมเนี่ย
มีทุกวันครับ
มีทุกวันช่วงนี้เริ่มมีแล้วเนาะ
ครับ
ปลามากับน้ำจ้ะหน้าฝนก็จะมีปลาหลดหีบแบบนี้หมักเรียบร้อย สามารถเอาไปย่างไปทอดได้เลยนัวนัว ลองซื้อไปกินแล้ว สิบห้าบาท อันนี้มีราคาส่งไหมคะ
ราคาส่งนี้เลยขายราคาส่งเลย
อันนี้คือราคาส่งเลยนะ
แม่นครับขายราคาส่งเลย
ราคาส่ง
มากแล้ว
ถ้ายังไม่หมักแบบกิโลตัวใหญ่สองร้อยสี่สิบนะ
ใช่ใช่
สองร้อยสี่สิบ อู้สองร้อยสี่สิบมาทำไม้ละสิบห้าบาท
อยู่อยู่ติดกับร้านปลาไหล
ได้กำไรไหมเนี่ย
ได้ได้อยู่ติดกับร้านปลาไหลเนี่ย
นี่เลยนะคะ เสียเต่า ตลาดคลองเตยสายกลางเหมือนเดิมค่ะ นี่ ตอนเช้าก็มีเยอะอยู่นะนี่ เหลือแค่นี้แล้ว
ใช่
อันนี้ช่วงบ่ายแล้วเนี่ย หมดแล้วจ้า